หากว่าเรากำลังจะตายตบมือกัน หากว่าเรานั้นมีสุข ทุกข์ได้ทุกสิ่งตบมือกัน ต่อไปต่อไปหัวเราะหัวเราะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเลย อ้าวใครคุย คุยอะไรกัน บอกอะไร มานี่ตอนเริ่มบอกดังๆนี่มานี่
ต่อเลนตลอดจริงวะ
บอกว่าบอกว่า
หากว่าเรากำลังจะตายน้องเต่าลง
ไปไป วิ่งไปเลยเร็วยืนนั่นแหละเร็ว ประตูนู้นน่ะประตูเล็กนู้นน่ะ เออนั่นแหละ อ้าวมาฟัง ใครที่จะกลับบ้านนะครับนะครับกลับได้เลยนะครับทีแรกว่าจะหยุดนะครับพรุ่งนี้ นะครับทีนี้พอดีว่าวันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์ ยังไม่ได้ถามอะไรเลยครับตังครับ นะครับวันอาทิตย์นะครับมันมีโปรแกรมแข่งคือรุ่นสิบสามปีอ่ะ
จับมันดิคู่ใครคู่มัน
นะครับพวกสี่สิบสามปีสี่สี่สอง สี่สามสี่สี่ ใครอยู่นะครับใครดูถึงวันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นจะซ้อมไปจนถึงวันเสาร์ นะครับซ้อมไปถึงวันเสาร์จะดูว่าใครอยู่ แล้ววันอาทิตย์ก็ไปแข่งกัน นะครับใครไม่อยู่ใครไปต่างจังหวัดหรืออะไรต่าง ยังเลย ยังเลยนะ ใครที่กลับบ้านนะครับนะมีธุระหรือไปนะกับผู้ปกครองไปได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวทางนี้แต่ใครที่อยู่ก็จะไปแข่งนะครับไปเล่นกันแค่นั้นเอง นะครับ แต่อย่าลืม สิ่งที่โค้ชไก่บอกไว้กลับมาโค้ชไก่จะถาม ปีใหม่ นะครับ ทำอะไรให้ผู้ปกครองเราบ้าง เข้าใจไหมแทน เลิกแว้นสักวันหนึ่งเข้าใจไหม หรือเปล่ายิ่งย้ายอยู่นอยด้วยในข่าวแว้นบ่อยนี่ ใช่ไหม เปล่าครับอะไร ตรงหน้าที่ไหน
นอยครับ
ไม่ได้ใส่ร้ายหรอกใครก็รู้มาเพราะมีคนมาบอก ครับมันไม่นะบอกเลยนะครับไม่ใช่ผู้เพื่อนเราเราที่บอกอ่ะเพราะทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย นะครับ อ่า พอเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขาบอกนักฟุตบอลปุ๊บเนี่ยนะครับเขาบอกก่อนเลยนะครับเป็นของสัมพูเนี่ยเป็นของไก่แน่ๆ นะครับ บางทีเขาบอกว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้อย่างนี้งี้รู้เลยว่าใคร นะ ตบปากดิ อย่าปีนเกลียวมากนะเติ้ลรู้ว่าใครพี่ใครน้องอะนะครับ ไปนะ เอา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  เอาฟังต่อนะครับ เลยลืมเลย
เยี่ยมเยี่ยม
อย่าพามานะอย่าพามานะ
กำลังจะผ่าเฮ้ยไอ้เฟิร์ส ไม่ต้องเดินครับ